ค่ะ
เอาไปถือไว้ไหม
ไหวไหม
เอาถือไปไปกินช็อกโกแลตไป เอออย่าทำตกสิถือดีๆเอาถือดีๆถ้าตกอดกินนะเอาถือ สวัสดีค่ะ ตื่นกันหรือยังคะละเมอมาฟังคุณครูหรือเปล่าเนี่ยตื่นแล้วใช่ไหมเช้าๆแบบนี้ต้องมาเรียนกันก่อนค่ะมาเร็วบองบองทักทายน้องป.1หรือยังคะบองไม่พูดอีกแล้วบองจ๋า บองทักทายน้องป.1หรือยังบองบองยังไม่ตื่นบองตื่นหรือยังตื่นตื่นตื่น
ตื่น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 
อ๋อตื่นแล้วหลับในอยู่หรือเปล่าคะ สวัสดีน้องป.1หรือยังคะ
สวัสดีน้องป.1ทุกคนค่ะ
ไหนวันนี้น้องป.1มารอตื่นก่อนบองตื่นแล้วหรือว่าหลับในอยู่คุณครูนะพร้อมแล้ว
คุณครูนะพร้อมแล้ว
นักเรียนละพร้อมหรือยัง ร้องให้จบฟังคุณครูก่อน
ไม่จบฟัง
คุณครูนะพร้อมแล้ว
คุณครูนะพร้อมแล้ว
นักเรียนละพร้อมหรือยัง
เรียนละพร้อมหรือยัง
ที่จะได้ฟังในเรื่องสำคัญเข้าใจไหมคะ
ได้ฟังในเรื่องสำคัญเข้าใจไหม
ร้องไม่จบอีกแล้วอ่ะสูดลมเข้าไปก่อน
ลงเข้าไปก่อน
คุณครูนะพร้อมแล้วนักเรียนละพร้อมหรือยังที่จะได้ฟังในเรื่องสำคัญเข้าใจไหมคะ
คุณครูนะพร้อมแล้วนักเรียนละพร้อมหรือยังที่จะได้ฟังในเรื่องสำคัญเข้าใจไหมคะ
โอ้โหร้องจนจบจนได้ แล้วบองพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วไปเรียนกันเลย
พร้อมแล้วไปเรียนกันเลย
แต่ว่าบองต้องไปอยู่ที่ตัวเองก่อนนะคะเพราะว่าบองทำมั่วทุกทีเลย
บองต้องไปอยู่ที่ตัวเองก่อนนะคะว่าบองทำมั่วทุกทีเลย
แต่ว่าก่อนไปเดี๋ยวคุณครูถามก่อนอักษรต่ำมีกี่ตัวคะ
มี24ตัวค่ะ
เดี๋ยวบองไปอยู่ที่ตัวเองก่อนนะคะเดี๋ยวคุณครูสอนน้องป.1ก่อนนะคะ
ไปอยู่ที่ตัวเองก่อนนะคะเดี๋ยวคุณครูสอนน้องป.1ก่อนนะคะ
บองห้ามพูดนะ
ห้ามพูดนะ
อยู่นิ่งๆนะคะไม่ต้องพูดวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันก่อนหน้านี้เราเรียนเรื่องการผันวรรณยุกต์แล้วนะคะแบ่งเป็นอักษรกลางอักษรสูงอักษรต่ำน่าจะจำกันได้แล้วนะว่าตัวไหนเป็นอักษรสูงกลางต่ำนะคะต้องไปดูนะใครจำไม่ได้ก็ย้อนกลับไปดูได้นะคะแต่วันนี้คุณครูจะสอนเรื่องสระอะ สระอะอีกแล้วเหรอคะคุณครูสระอะเราเรียนแล้วใช่แล้วค่ะสระอะเราเรียนแล้วแต่ตอนนั้นเราเรียนสระอะไม่มีตัวสะกดแต่วันนี้จะเรียนเรื่องสระอะเมื่อมีตัวสะกดสระอะจะเป็นอย่างไรนักเรียนรู้หรือเปล่ารู้หรือเปล่าว่าสระอะมันเป็นยังไงพอมันมีตัวสะกดเข้ามาสระอะมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ขอสระอะหน่อยค่ะนี่คือรูปของสระอะสระอะต้องวางอยู่ข้างหลังของพยัญชนะต้นนะคะวางอยู่ด้านหลังนะสระอะนี่คือสระอะถ้าเราใส่กออะกะใครยังอ่านไม่ได้คะคำนี้กออะกะ ขออะขะคออะคะอันนี้ง่ายๆเลยใช่ไหมคะอันนี้เราเรียกว่าแม่กอกาเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดคำไหนที่ไม่มีตัวสะกดเราเรียกว่าแม่กอกาคำนี้อ่านยังไงนะ พออะพะ ยออะยะถออะถะอ่านได้แล้วนะคะสระอะง่ายมากจำได้แล้วนะคะแต่วันนี้คุณครูจะสอนสระอะที่มันมีตัวสะกดมันจะอยู่ในรูปแบบไหนรูปแบบใดมาดูพร้อมกันนะเริ่มต้นง่ายๆเลยเริ่มต้นที่กอไก่ก่อนใส่กอไก่เข้าไป สระอะเข้ามา คำนี้อ่านว่ากออะกะ เป็นแม่กอกา เพราะไม่มีตัวสะกด แต่เมื่อไหร่ที่มีตัวสะกด เอานอหนูเข้ามา เอานอหนูเข้ามา จะสะกดว่ากออะนอกัน แต่มันจะอยู่ในรูปแบบแบบนี้ไม่ได้ เมื่อสระอะมีตัวสะกด สระอะจะต้องเปลี่ยนรูปค่ะ หรือแปลงร่างนั่นเอง สระอะต้องแปลงร่างก่อน แล้วสระอะแปลงร่างเป็นอะไรคะ สระอะแปลงร่างเป็นไม้หันอากาศ แบบนี้ สะกดว่ากออะนอกัน แบบนี้นะคะกออะนอกัน ไม้หันอากาศก็คือสระอะที่มันแปลงร่างแล้ว เมื่อมีตัวสะกดสระอะต้องแปลงร่างเป็นไม้หันอากาศนะคะไหนลองดูอีกคำ คำนี้ รออะระ รออะระ กอไก่เข้ามาเป็นตัวสะกด สระอะแปลงร่างเป็นไม้หันอากาศ สะกดว่า รออะกอรัก รออะกอรัก เข้าใจไหมคะ ไหนลองอีกสักคำ อีกสักคำ อ้าว พอพานกับสระอะสะกดว่า พออะพะ พออะพะ แล้วก็เอางองูเข้ามาเป็นตัวสะกด สระอะขึ้นไปข้างบนแปลงร่างเป็นไม้หันอากาศ สะกดว่า พออะงอพัง พออะงอพัง ดังนั้นไม้หันอากาศที่อยู่ข้างบนเนี่ยมันคือสระอะไรคะ มันคือสระอะ ไหนเราลองมาฝึกอ่านกันนะคะเอามาแถวที่หนึ่งเลยไหนคุณครูถามอีกครั้งหนึ่งคำที่ไม่มีตัวสะกดเราเรียกว่าแม่อะไรนะ แม่กอกา นะคะ แม่กอกาคือคำที่ไม่มีตัวสะกดเอาล่ะทีนี้เราจะใส่ตัวสะกดเข้าไปอ้าวแถวที่หนึ่งเราจะใส่กอไก่นะคะ เรียกว่าแม่กก แม่กกพูดพร้อมกัน แม่กก แม่กก วันนี้แม่กกสะกดด้วยกอไก่เอามาขึ้นมาเลย3คำมาสะกดพร้อมๆกันนะคะ อย่าลืมว่ามันคือสระอะคำที่1 2 3ต่อกันเลยนะคะ ดออะกอดัก สออะกอสัก พออะกอพัก ได้นะคะ นี่คือแม่กกสะกดด้วยกอไก่อ้าวไหนลองอ่านเป็นคำไม่ต้องสะกดค่ะ ดัก สัก พัก ได้นะคะ ดัก สัก พัก ผ่านนะ แม่กกได้นะคะเอาแม่กกไป แม่กกไปแล้วต่อไปเอาแม่กดเสียงดอเด็ก แม่กดวันนี้คือตัวดอเด็กนะคะ ได้นะมาสะกดพร้อมกันก่อนตออะดอตัด ถออะดอถัด มออะดอมัด อีกหนึ่งครั้งค่ะตออะดอตัดถออะดอถัดมออะดอมัด ตัด ถัด มัด ได้นะคะอ้าวผ่านได้แม่กดต่อไปมาแม่อะไรอีกมาอันนี้ตัวบอใบไม้สะกดด้วยบอใบไม้เราเรียกว่าแม่กบบอใบไม้เรียกว่าแม่กบได้นะคะมาสะกดพร้อมกันจออะบอจับขออะบอขับคออะบอคับ จับ ขับ คับอ้าวแม่กบผ่านไปต่อไปแม่อะไรอีกขึ้นมา สามคำนี้สะกดด้วยงองูงองูคือแม่กงงองูคือแม่กงเอามาสะกดพร้อมกันค่ะปออะงอปังฝออะงอฝังยออะงอยังปังฝังยังปังฝังยังได้นะคะแม่กงไป สามคำถัดไปสะกดด้วยนอหนูนอหนูเราเรียกว่าแม่กลนอหนูเรียกว่าแม่กลมาสะกดพร้อมกันค่ะขออะนอขันมออะนอมันตออะนอตันขันมันตันสะกดกันได้ไหมเอ่ยได้นะคะได้นะแม่กลผ่านไปต่อไปแม่อะไรอีกต่อไปแม่อะไรอีกเอาขึ้นมา สะกดด้วยยอยักษ์สะกดด้วยยอยักษ์นะคะเราเรียกว่าแม่เกยเอามาสะกดพร้อมกันวออะยอไวนออะยอในพออะยอไพ ไวในไพ สระอะเมื่อสะกดด้วยยอยักษ์จะออกเสียงเหมือนสระไอนะคะเหมือนสระไอเอาไปต่อไป คำนี้มาเดี่ยวๆเลยกอะมอกำมอม้าคือแม่กลมมอม้าคือแม่กลมนะคะสะกดพร้อมกันกอะมอกำกอะมอกำเอ๊ฟังแล้วมันคล้ายๆกับสระอะไรคะกำกำคล้ายๆกับสระอำกอำกำอ่านเหมือนกันเลยกอำกำกับกอะมอกำอ่านเหมือนกันนะคะไปได้และมาตัวนี้ตัวพิเศษ คำนี้สะกดว่ายังไงคะตออะวอ เอสะกดว่ายังไงนะตออะวออ่านว่ายังไงคะมันไม่ใช่สระอะแต่มันคือสระอะไรคะมันคือสระอัวอย่าโดนหลอกนะเมื่อไหร่ที่เป็นวอแหวนและไม้หันอากาศแบบนี้มันคือสระอัวไม่ใช่สระอะแปลงร่างสะกดว่าตออัวตัวไม่ใช่ตออะวอถ้าตออะวอสะกดว่าอะไรนะตออะวอไม่มีเป็นตออะวอไม่ได้ต้องตออัวตัวนักเรียนอย่าให้สระอัวมาหลอกเรานะคะว่ามันเป็นสระอะมันไม่ใช่สระอะมันคือสระอัวจำไว้นะคะสระอัวไม่ใช่สระอะเอาไป ทีนี้เรามาฝึกอ่านคำกันดีกว่า10คำเหมือนเดิมดูให้ดีมา คำที่1คำว่า หออะนอหันมออามาหันมาหันมาหันมาดูซิว่ามันเขียนยังไงหันมาหออะนอหันมออามาหันมาอ่านได้ไหมคะหันมาแล้วก็ไปคำที่สองคำนี้ใครอ่านได้ไหนลองอ่านให้คุณครูฟังซิ สะกดก็ได้ค่ะ สะกดว่ายังไง พออะบอพับ ผออาผา ไม้โท ผ้า พับ ผ้า พับ ผ้า พออะบอพับ ผออาผาไม้โทผ้า พับผ้า พับผ้า วันนี้ช่วยคุณแม่พับผ้าหรือยังคะ พับผ้าให้เรียบร้อย พับผ้า ได้นะคะ ไปได้ พับผ้า เอาคำต่อไปขึ้นมา คำนี้สะกดพร้อมกัน รออะกอรัก กออะนอกัน รักกัน รักกัน พี่น้องกัน รักกัน ไม่ทะเลาะกัน รักกัน รักกัน รักกันนะคะ ไป ต่อไปคำนี้สะกดพร้อมกันค่ะ ขออำขำ ขออะนอขัน ขำขัน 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 เรื่องขำขันคือเรื่องตลก ขำขัน ขำขัน ได้นะคะ คำนี้อ่านว่าขำขันไปได้ และคำต่อไป จออะบอจับ ปลออาปลา จับปลา จออะบอจับ ปลออาปลา จับปลา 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 ได้นะคะ ไปได้ คำต่อไป หออะดอหัด ทออำทำ หัดทำ หัดทำ นักเรียนกำลังหัดทำอะไรกันอยู่บ้างหรือเปล่าคะ หัดทำขนม หัดทำของเล่นนะคะ หัดทำ หัดทำ ได้นะ ไปได้ คำต่อไปขึ้นมา อ้าว คำนี้สะกดพร้อมกันค่ะ ถออะงอ ถัง นออำนำ ไม้โท น้ำ ถังน้ำ ถังน้ำ รู้จักถังน้ำไหมคะ ถังน้ำก็เอาไว้ใส่น้ำ แต่บางทีก็ใส่อย่างอื่นได้บ้างเหมือนกันนะคะ ถังน้ำ ถังน้ำ ไปได้ คำต่อไป รออ รอ รออะบอ รับ รอรับ รอรับ รอรับนะคะ รอรับนะคะ คุณครูจะส่งไปรอรับนะ เอารับติดไหมคะ รอรับ ได้ คำต่อไป คำนี้สะกดพร้อมกันค่ะ กออะนอ กัน ไม้โท กั้น วอไอไว ไม้โท ไว้ กั้นไว้ กั้นไว้ มีไม้โทด้วย กออะนอกัน ไม้โท กั้น วอไอไว ไม้โท ไว้ กั้นไว้ เอากั้นไว้ กั้นไว้ ไปได้ และคำสุดท้ายคำนี้สะกดว่า ตออัว ตัว สออะนอสัน ไม้เอกสั่น ตัวสั่น ตัวสั่น ตออัว ตัว สออะนอสัน ไม้เอกสั่น ตัวสั่น ข้างหน้าเป็นสระอัวนะคะ ไม่ใช่สระอะแปลงร่างนะ ข้างหน้าเป็นสระอัว คำว่าตัว ตออัว ตัว สออะนอสัน ไม้เอกสั่น ตัวสั่น ตัวสั่นเพราะว่าหนาว หรือว่าตัวสั่นเพราะว่ากลัว ตัวสั่น ตัวสั่น ได้นะคะ ตัวสั่นไปได้เรียบร้อย แบบเร็วๆอีกหนึ่งรอบนะคะ ดูให้ดี เดี๋ยวจะไปเขียนตามคำบอกกัน อ่านคำละสองครั้งนะคะ หันมา หันมา พับผ้า พับผ้า รักกัน รักกัน ขำขัน ขำขัน จับปลา จับปลา หัดทำ หัดทำ ถังน้ำ ถังน้ำ รอรับ รอรับ กั้นไว้ กั้นไว้ และสุดท้าย ตัวสั่น ตัวสั่น ตัวสั่น
คุณครูขาบองเป็นอะไรไม่รู้ตัวสั่นหมดแล้ว
ไปแอบทำอะไรมาหรือเปล่า
เปล่า
บองไปแอบกินช็อกโกแลตในตู้เย็นใช่ไหม
กินเยอะไปตัวก็เลยสั่นเลย
ไหนสะกดคำว่าตัวสั่นให้คุณครูฟังหน่อยค่ะ
สออวดตัวสออะนอสันไม้เอกสั่นตัวสั่น
บองเก่งแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้องป.1 เขียนได้ไหมนะ
ไปเขียนตามคำบอก
มาเขียนตามคำบอกกันค่ะ ต่อจากเมื่อวานด้านล่างเลย ต่อจากเมื่อวานนะคะ พร้อมจะเขียนแล้วนะ พร้อมแล้วนะคะ มาคำที่หนึ่งกันเลย ข้อหนึ่งคำว่า รอรับ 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 เฉลย รอรับ เขียนยังไงคะ รอรับ อ้าวขยายหน่อย รอรับใช้รอเรือ รอเรือ รออรอ รออรอ และรอ อะสระอะแปลงร่าง เป็นไม้หันอากาศรออะบอ รับ รอรับ ถูกกันไหมคะ ไปต่อกันที่ข้อที่สอง ข้อที่สองคำว่า ถังน้ำ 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 เฉลย ถังน้ำ มา ถังน้ำเขียนยังไง ถังน้ำ ถออะงอ ถัง ใช้ถอถุงนะคะ ถออะงอ ถัง นออำ นำ ไม้โทนะคะ ต้องใช้ไม้โท นออำ นำ ไม้โท น้ำ ถังน้ำ ตรวจเลย ดูซิถูกกันไหม 2 ข้อแล้วนะ ตรวจเลย ตรวจเลย แล้วก็ไปกันที่ข้อที่ 3 ข้อที่ 3 คำว่า พับผ้า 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 เฉลย เฉลย พับผ้าค่ะ เขียนยังไงเอ่ย พับผ้า ใช้พอพาน พออะบอพับ สระอะ แปลงร่างเป็นไม้หันอากาศ พออะบอพับ แบบนี้ และใช้ผอผึ้ง ผออา ผา ไม้โท ผ้า พับผ้า ถูกกันไหมคะ พับผ้า พับผ้า ตรวจเลย ถูกหรือผิด ไปกันต่อที่ข้อ 4 ข้อ 4 คำว่า รักกัน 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 เฉลย รักกัน เขียนยังไง รักกัน รอ ใช้รอเรือ รอ อะ สระอะ แปลงร่างเป็นไม้หันอากาศ รออะกอ รัก กออะนอ กัน รักกัน แบบนี้ รักกัน เป็นเพื่อนกัน พี่น้องกันต้องรักกันไม่ทะเลาะกันนะคะ ตรวจเลย ตรวจเลย เรียบร้อย ไปกันต่อข้อสุดท้าย ข้อสุดท้าย คำว่า ตัวสั่น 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 เอามาเฉลย เฉลยตัวสั่นเขียนยังไงตัวคำนี้ที่คุณครูบอกว่าระวังถูกหลอกตอ อัวไม่ใช่ตออะนะคะ ถ้าเป็นวอแหวนมันคือสระอัวตออัวตัวไม่ใช่ตออะวอนะคะ อันนี้เป็นตออัวตัว ตัวสั่นสอ อะอันนี้สระอะสออะนอสัน ไม้ไม้อะไรคะไม้เอกสั่นตัวสั่นสออะนอสันไม้เอกสั่นตัวสั่นอ้าวตรวจเลยตรวจเลย ถูกกันไหมได้กันกี่ข้อ เอ๊มีใครแอบดูของคุณครูหรือเปล่าเนี่ยฮะไม่ได้เขียนเองรอคุณครูเฉลยแล้วค่อยเขียนต้องมีแน่ๆเลย แอบดูหรือเปล่า ใครตรวจเรียบร้อยแล้วให้คะแนนตัวเองด้วย วันนี้ได้5เต็มเลย หรือได้3ได้2ได้1ได้0ได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่ เขียนเสร็จแล้วทำอะไรต่อนะคะทำเหมือนเดิมเลย เขียนซ้ำอีก2ครั้งนะคะ เขียนซ้ำอีก2ครั้ง ใครผิดแก้ให้ถูกด้วย ส่วนใครถูกแล้วก็คัดสวยๆอีก2ช่องมาวันนี้คุณครูเขียนเพิ่มอีก1ช่องนะเอามาเขียนเพิ่มมาสวยๆเขียนเลยค่ะ รอรับ ถังน้ำ ถัง น้ำ พับผ้า ใครผิดต้องแก้ให้ถูกด้วยนะคะ ดูให้ดี ผิดตรงไหนแก้ให้ถูกต้อง พับผ้า รักกัน รออะกอรัก กอ อะ นอ กัน รักกัน และสุดท้าย ตัวสั่นตออัว ตออัวตัว สอ อะ นอสัน ไม้เอกสั่นนะคะคุณครูเขียนให้ดู1ช่องอีก1ช่องเขียนเองนะคะ เขียนตอนที่พักเบรกนะ พักเบรก ตอนนี้เราไปแต่งประโยคกันก่อน แต่งประโยค โดยการเลือกคำจากด้านบน วันนี้มีอยู่5คำนักเรียนจะเลือกคำไหนก็ได้2คำเลือกมาเลย เหมือนคุณครูหรือไม่เหมือนก็แล้วแต่นะคะ วันนี้คุณครูเลือกคำว่าอะไรดีนะ คุณครูเลือกคำว่า ถังน้ำกับพับผ้ากันแล้วกัน ถังน้ำกับพับผ้า อ้าว คุณครูเขียนเลย ถังน้ำก่อน ถอ อะ งอ ถัง นอ นอ อำ นำ ไม้โท น้ำ พอ อะ บอ พับ ผอ อา ผา ไม้โท ผ้า เลือกคำมาแล้ว ของใครเลือกไม่เหมือนคุณครูก็ได้นะคะ เอ๊ะ ถังน้ำจะแต่งว่าอะไรดี ใครทำอะไรกับถังน้ำ เริ่มต้นคำว่าใคร คิดก่อนว่าใคร ใคร มาดูในนี้ ใคร คุณครูเคยบอกแล้วนะคะว่านักเรียนจะใช้คำในแผ่นที่คุณครูแจกนี้ หรือจะใช้คำจากที่อื่นก็ได้นะคะ ดูจากหนังสือเล่มไหนก็ได้นะคะ คิดเองก็ได้แต่ต้องเขียนให้ถูกนะ ใคร ใคร ใครดีวันนี้เอาอันนี้ดีกว่า หนูนิด เอาวันนี้คุณครูเลือกเป็นหนูนิด หนูนิด หนูนิด ใคร ตอบว่า หนูนิด หอ นอ อู หนู นอ อิ ดอ นิด หนูนิด หนูนิดทำอะไรกับถังน้ำ หนูนิดทำอะไรกับถังน้ำ หนูนิดทำอะไร ถ้าจะบอกว่าหนูนิดถังน้ำ มันก็แปลกๆอยู่นะคะ หนูนิดทำอะไรถังน้ำ มาดูซิ ทำอะไรที่ช่องนี้ ทำอะไร หนูนิดกินถังน้ำได้ไหมคะ ไม่ได้นะ ถังน้ำกินไม่ได้ หนูนิดมีถังน้ำก็ได้อยู่นะ หนูนิดดูถังน้ำ หนูนิดซื้อถังน้ำ หนูนิดจับถังน้ำ หรืออะไรอีก หนูนิดหาถังน้ำ หนูนิดเคาะถังน้ำ เอ๊ะ หนูนิดอะไรดี คุณครูเลือกคำนี้ดีกว่า หนูนิดเท เท ทอเอ เท เทอะไรล่ะคะ มาดูคุณครูแต่งยังไงวันนี้ หนูนิดเท หนูนิดเทอะไรดีคะ เทอะไรดี เทน้ำ หนูนิดเทน้ำ เทน้ำแล้วยังไงต่อ ให้มันมีคำว่าถังน้ำ หนูนิดเทน้ำ แล้วก็คุณครูเลือกคำนี้มาใส่ด้วย ก็คือคำว่าใส่นั่นเอง สอไอใส ไม้เอกใส่ อ้าว หนูนิดเทน้ำ ใส่ ใส่ ใส่อะไรคะ หนูนิดเทน้ำใส่ถังน้ำ หรือว่าใส่ในถังน้ำ คุณครูบอกว่าใส่ถังน้ำเลย หนูนิดเทน้ำใส่ถังน้ำ เทน้ำใส่ถังน้ำ ไม่ได้เทน้ำลงบนพื้น แต่เทใส่ลงไปในถังน้ำวันนี้คุณครูแต่งว่าหนูนิดเทน้ำใส่ถังน้ำไปนะคะ ของใครจะแต่งแบบอื่นก็ได้นะ อ้าวมาคำที่สองพับผ้า ต้องเริ่มต้นด้วยคำว่าใคร ต้องเริ่มต้นด้วยคำถามว่าใคร ไปดูซิใครทำอะไรกับพับผ้า ใครพับผ้าดีคะ ใครดีนะน้า วันนี้เอาคุณน้าดีกว่า คุณน้าใส่คุณด้วย คุณครูจะใส่คำว่าคุณน้า คออุนอคุณใช้นอเนนคออุนอคุณ คุณน้า นออานาไม้โท คุณน้าพับผ้า พับผ้า พับผ้า คุณน้าพับผ้า แค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ แต่คุณครูจะแต่งให้มันยาวขึ้นอีกนิดนึง คุณน้าพับผ้าใส่อะไรคะ พับผ้าใส่ที่ไหน ดูซิใส่อะไรได้บ้าง สีม่วง ใส่ที่ไหน คุณน้าพับผ้าใส่ทะเลได้ไหมคะ ไม่ได้ ใส่ตลาด ใส่โรงเรียน ใส่ใต้ต้นไม้มาดูอันนี้ดีกว่า อะไรอย่างไร คุณน้าพับผ้าใส่กะทิอ๋อไม่ได้ ใส่ประตู ใส่ประตู ใส่ฟุตบอล ใส่กระเป๋า ใส่กระเป๋าได้ไหม คุณน้าพับผ้าใส่กระเป๋าก็ได้นะ ใส่อะไรได้อีก คุณน้าพับผ้าใส่ตะกร้า คุณน้าพับผ้าใส่ตะกร้า คุณครูเลือกตะกร้าดีกว่า คำนี้อ่านว่าตะกร้า อ้าว คุณน้าพับผ้าใส่ตะกร้า ตออะตะ กอ รอ อากรา ไม้โท กล้า คุณน้าพับผ้าใส่ตะกร้า เรียบร้อยวันนี้เขียนคำและแต่งประโยค เดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์เมื่อกี้อีกหนึ่งรอบนะคะ อ่านคำละ2ครั้งนะคะ หันมา หันมา พับผ้า พับผ้า รักกัน รักกัน ขำขัน ขำขัน จับปลา จับปลา หัดทำ หัดทำ ถังน้ำ ถังน้ำ รอรับ รอรับ กั้นไว้กั้นไว้และสุดท้าย ตัวสั่นตัวสั่นตัวสั่น
เมื่อกี้ใครเขียนคำว่าตัวสั่นถูกบ้างคะบองสะกดให้ฟังแล้วนะ
เขาน่าจะเขียนถูกกันหมดเลยเพราะเมื่อกี้บองสอนแล้วใช่ไหมคะบองสะกดให้ฟังไหนลองสะกดคำว่ารักกัน
กออะกอรักกออะนอกันรักกัน
โอ้โหเก่งทุกคำเลยบองเนี่ยสุดยอดเลย
ทุกคำเลยบองเนี่ยสุดยอดเลย
อันไหนรักกันรักกันกอดก่อนกอดกอดกอดถ้าคุณครูได้กลิ่นช็อกโกแลตนะ นี่คุณครูเจอแล้วช็อกโกแลตในตู้เย็น
ลืมเอาไปแอบไม่ใช่จะเอามาให้คุณครูค่ะ
แน่ใจนะว่าเอามาให้คุณครูถ้าให้คุณครูคุณครูไม่ให้คืนแล้วนะ
แบ่งคนละครึ่งก็ได้ค่ะคุณครู
อ้าวไหนว่าให้คุณครูมาขอแบ่งอีก
ลองอยากกินอีกไหมคะมันอร่อยดี
งั้นคุณครูให้บองทั้งอันเลย
ค่ะ
อ้าวไปถือไว้ไหม
ไหวไหม
อ้าวถือไปไปกินช็อกโกแลตไปอย่าทำตกสิถือดีๆ
ดี
เอาถือดีๆถ้าตกอดกินนะเอาถือไปไปกินช็อกโกแลตก่อนเดี๋ยวคุณครูสอนน้องคนหนึ่งก่อนนะคะ
ครูคะแกะช็อกโกแลตให้บองหน่อยบองแกะไม่ออก
อ้าวใครจะกินก็ต้องแกะเองสิ
ใครจะกินก็ต้องแกะเองสิ
ถือได้ไหม
ไว้หน่อยกินกินมัมมัมมัมอร่อยจังเลยค่ะ
เอากินให้หมดกินให้หมด
อร่อยมากเลยค่ะคุณครู
หมดเกลี้ยงเลยไหนดูซิพุงป่องหรือเปล่า
คุณครูซื้อมาให้บองอีกนะคะ
จ้าถ้าบองน่ารักตั้งใจเรียนอย่าลืมทบทวนคำศัพท์นะคะที่นักเรียนเขียนตามคำบอกไปแล้วก็ที่นักเรียนแต่งประโยคด้วยฝึกอ่านนะคะฝึกอ่านบ่อยๆจะได้เก่งๆนะ
นี้พอแค่นี้ก่อนเจอกันใหม่นะคะทุกคนบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ